สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Walking Dead Gamer นะครับ อี พี สิบสี่ ของเราก็วันนี้ก็จะมาพบก็จะนำเสนอหน้าของเอ็มบัปเป้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ first name นะครับ คิริยานครับ แล้วก็ last name ก็เอ็มบัปเป้ no no ad ก็เป็น PSN ของผมนะครับ name นี่ก็ไปลองเข้าไปค้นหาภาคชื่อเองนะครับ Kiss name เอ็มบัปเป้ครับ เบอร์ก็ใส่เบอร์สิบกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ December นะครับ วันที่ ยี่สิบ มาดูส่วนสูงของเอ็มบัปเป้นะครับ ก็สูงห้าฟุตสิบครับ น้ำหนักนี่ผมเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ ตำแหน่งของเขาคือศูนย์หน้าครับ striker ครับ ถนัดขวาครับผม มาดูการปรับแต่งหน้าเลยครับ อ่า นะครับ มาดูสีผิวกันครับ สีผิวเอ็มบัปเป้นี่ก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็สีนี้ก็มืดไปครับ ดำไหมครับ อาจจะไปปรับแต่งสีเอาเองครับ นี่สีของเอ็มบัปเป้ผมเอาสีนี้นะครับ อาจจะมาสีนี้หน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าสีนี้ครับ ผมชอบสีนี้นะครับ มาดูตาครับ ตาก็จะนับมาเลื่อนมาจนสุดแล้วครับ ก็นับกลับหลังหนึ่ง สอง สามครับ แล้วก็เข้ามาปรับแต่งครับ สีของตาก็เป็นอันที่สามนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปรับแต่งครับ ตา อ่า แล้วก็มาดูคิ้วครับ คิ้วก็อันคิ้วอันที่สองนะครับ สีคิ้วก็อันแรกเลยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งตามนี้นะครับ มาดูจมูกกันครับ จมูกนี่ก็แถวบนสุดครับ นับมาหนึ่ง สอง สามครับ แล้วก็มาปรับแต่งครับ นี่ครับ ปรับแต่ง อ่า แต่งตามนี้เลยนะครับ มาดูปากต่อครับ ปากเอ็มบัปเป้ก็อันบนสุดครับ อันที่สองครับ แล้วก็เข้าไปปรับครับ ปรับก็ตามนี้นะครับ เลื่อนนะครับ ตามนี้ ต่อไปก็เป็น โครงหน้าครับ โครงหน้าก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวบนครับ ก็เข้าไปปรับครับ อ่า นี่ครับ ปรับสอง สองอันนะครับ นี่ นี่อันหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ครับ อีกอัน ต่อไปก็มาดูคางครับ ส่วนคางก็อันที่สองนะครับ แถวบนสุดครับ แล้วก็ปรับไป อ่า ปรับตามนี้นะครับ ต่อไปมาดูหูครับ หูของเอ็มบัปเป้นี่ก็ หูอันล่างสุดนะครับ แถวล่างสุดก็อันที่สองนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดู อ่า ปรับนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทรงผมนี่ก็หายากเหมือนกันครับ ก็เป็นทรงผมสั้นนะครับ short hair ครับ ผมเลือกอันที่สองนี้ครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย หรือว่าจะเป็นเดี๋ยวนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ มันก็เลือกยากครับ ถ้าไม่ได้ก็หาเลือกเอาเองครับ ทรงผม ว่าจะเป็นอันไหน ชอบตรงไหน เปลี่ยนสีผมได้นะครับ ลองดูครับ เปลี่ยน ลองดูเปลี่ยนเองนะครับ ต่อไปเป็น เข่าครับ หนวดเข่า หนวดเข่านี่ก็ไม่มีครับ หนวดเข่า อาจจะใส่ตรงนี้ครับ เอ็มบัปเป้มีหรือเปล่า ไม่มีครับ อ่า มาดูส่วนรองเท้าครับ รองเท้าใส่ Nike Mercurial Superfly ครับ หุ้มข้อนะครับ อ่า คิสต็อกก็ใส่ไฮยาวครับ รองเท้ายาว อ่า ไม่มีครับตรงนี้ ตรงมือคิด เสื้อฟิตก็ข้างในครับ เข้าใน ออกนอกกางเกง แขนยาว นี่ครับ แขนสั้นครับ นี่ครับ อาจจะเป็นไม่ฟิตก็ได้ครับ นี่ เป็นฟิตครับ ก็มาดู ถ้าดีใจก็ ปรับกันเอาเองนะครับ เลือกท่าฟรีคิก ท่าวิ่งก็ปรับกันเอาเองนะครับ เอ็มเอฟเอฉบับ Walking Dead ก็วันนี้ใส่ชุดฝรั่งเศสนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆครับ พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ